วิธีการสร้างตัวตนให้ได้ผลลัพธ์เร็วที่สุดคิดแบบนี้ครับทำให้คนที่เข้าช่องของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง TikTok Facebook YouTube หรือ IG ก็แล้วแต่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะได้รับอะไรจากเรากลับไปคำว่าเขาจะได้รับอะไรหมายความว่าอะไรครับเราพูดในสิ่งที่เขาอยากจะฟังถ้าวันนี้เราพูดแต่เรื่องของเราเขาไม่อยากฟังครับถ้าเราพูดในสิ่งที่เขาต้องการฟังอันเนี้ยเขาจะฟังต่อครับและแน่นอนมันหมายถึงว่าเราเนี่ยกำลังทำคลิปวิดีโอเพื่อย้ายคนจากจุด A ไปยังจุด B คือจุดอะไรครับเช่นเขาจิตตกมาฟังคลิปเราเขารู้สึกสบายใจเขารู้สึกดีขึ้นเขาเป็นหนี้เขามาฟังคลิปเราเขารู้วิธีการออมเงินจัดการเงินขึ้นเขาตัดต่อวิดีโอไม่เป็นเขาเข้าช่องเราเขาตัดต่อวิดีโอเป็นเขาทำ TikTok ไม่เป็นเขาเข้าช่องเราเขาทำ TikTok เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงผู้คนจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้อันเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าเขาได้รับประโยชน์อะไรบางอย่างแน่นอนครับเวลาที่คนรู้สึกว่าเขาได้รับประโยชน์อะไรบางอย่างเขาจะกดติดตามคุณเองช่องคุณจะดังเร็วมากๆครับเพราะว่าคุณไปตอบโจทย์บางอย่างกับเขาลองคิดดูสิถ้าเรามีแต่ไปเอาคืออะไรครับ พูดสิ่งที่คุณอยากจะบอก อยากจะบอกอยากจะบอกอยากจะบอกจังเลยว่าฉันเก่งอย่างนี้ฉันเก่งอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากรู้ครับเขาอยากจะทำให้ธุรกิจเขาดีขึ้นเขาอยากสร้างอาชีพเขาอยากมีเงินเยอะขึ้นเขาอยากมี follow เยอะขึ้นเขาอยากจะมีคนรักที่ดีขึ้นเขาอยากจะปลดหนี้อะไรก็แล้วแต่ครับที่เขาอยากจะมีมากขึ้นเช่นนะครับเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่ารายได้เพิ่มขึ้นสร้างอาชีพอะไรก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำให้คนรู้สึกว่ามีมากขึ้นเพิ่มขึ้นชีวิตดีขึ้นอันนี้แหละครับมันจะไปตอบโจทย์เขาและแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณโฟกัสตรงนี้ เขาจะได้รับอะไรคุณต้องคิดอย่างนี้ครับเวลาคุณทำคลิปวิดีโอและสร้างตัวตนไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยทำคลิปมาเพื่ออยากจะได้ follow เยอะทำคลิปมาเพื่ออยากได้ยอดวิวเยอะยอดวิวเยอะกับ follow เยอะไม่ได้เป็นการการันตีครับว่าคอนเทนต์คุณมันเจ๋งแต่มันหมายความว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นการทำการตลาดและการทำวิดีโอคอนเทนต์กับคนที่ใช่คุณไม่จำเป็นต้องทำวิดีโอสื่อสารกับทุกคนแต่ทำวิดีโอสื่อสารกับคนที่ใช่ แน่นอนครับคุณลองไปทำอย่างนี้ดูลองคิดดูครับว่าธุรกิจคุณเนี่ยมีอะไรที่มันไปตอบโจทย์คุณได้ยกตัวอย่างเช่น คุณเนี่ยออกแบบตกแต่งภายในของบ้าน แล้วคนที่เขาอยากออกแบบตกแต่งภายในของบ้านเนี่ยเขาอยากจะได้อะไรครับจากการออกแบบตกแต่งภายในคือได้ความสวยงามได้ความแบบอย่างโอป้านะถ้าเกิดว่าโอป้าจะตกแต่งบ้านนะก็อยากจะให้บ้านเนี่ยเป็นมุมที่ดูสบายตามากที่สุดดูหรูดูแพงอย่างนี้เป็นต้นเขาต้องการอารมณ์อะไรครับจากอันนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณส่งจุดนั้นไปให้ลูกค้าหรือวันนี้คนเข้าช่องคุณเขาตัดต่อวิดีโอไม่เป็นแล้วเขาเข้ามาช่องคุณแล้วเขาตัดต่อวิดีโอเป็นอันนี้แหละครับที่ลูกค้าจะติดตามคุณต่อใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมพิมพ์คำว่ามีประโยชน์นะครับโอปป้าอีสานมาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ